สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด กด subscribe กันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะบน Facebook หรือบน YouTube มันเองนะครับ จะได้เอาเรื่องราวดีๆ มานำเสนออยู่ทุกวันนะครับ พยายามหยิบประเด็นต่างๆ หรือไม่ว่าข่าวสารอื่นๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ โอเค เอ่อ episode นี้นะครับมาคุยกันนิดนึงพอดีไปบรรยาย <laughs> ไปบรรยายเรื่องของการตลาดนี่แหละนะครับ แล้วก็มี ผู้เข้าอบรมท่านหนึ่งพูดคำถามน่าสนใจมากนะครับ คือเราก็คุยกันว่าเฮ้ยมันก็มีธุรกิจที่บางครั้งก็อาจจะเรียกว่าหลอกคนใช่ไหมเราพูดคำว่าหลอกเลยนะใช่ไหมครับ แล้วก็หวังเงินนะฮะระยะสั้นนะครับ ซึ่งมันก็เห็นอย่างที่เราเป็นข่าวใหญ่ใหญ่โตเนี่ยนะครับ เรื่องของมันธุรกิจที่มีการตกแต่งบัญชี ธุรกิจที่มีการทุจริตเกิดขึ้นนะฮะเจ้าของก็รวยเรียบร้อยแล้ว <laughs> อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ เขาก็ถามบอกว่าเออเฮ้ยแบบจริงเหรอว่ามันมีธุรกิจที่ ที่ไม่ต้องการความยั่งยืน <laughs> ใช่ไหมซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันมันมันจะมี มันจะมีความค้านๆอยู่นะเพราะว่า คือปกติเราเรียนธุรกิจเนี่ยมันจะบอกว่าธุรกิจต้องสร้างความยั่งยืนได้มันต้องอยู่ต่อได้มีชีวิตต่อยืนยาวได้ใช่ไหมครับหรือธุรกิจบางคนจะคุ้นเคยกับการเลยนะฮะธุรกิจเนี่ยโอ้โหมันอยู่กันมาหลายชั่วอายุคนใช่ไหมครับตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่บางคนถึงคุณปู่คุณย่าสืบทอดกันมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะขณะเดียวกันเองบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างบริษัทที่เป็นพวกแบบ บิ๊กเบิ้มอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะมีเรื่องของการที่ต้องดำเนินธุรกิจต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าก็แน่นอนแหละมันมีเรื่องของผู้ถือหุ้นเข้ามาใช่ไหมผู้ถือหุ้นเองก็ยังต้องการผลประโยชน์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าแบบว่าวิถีของธุรกิจปกตินะแต่ผมก็บอกตรงๆว่าเอาว่ากันแฟร์เลยนะว่ากันตรงๆเลยคือ มันก็มีหลายคนที่ทำธุรกิจและไม่คิดว่าจะให้ธุรกิจอยู่ยาวนะหรือพูดง่ายๆฉันไม่คิดจะอยู่กับธุรกิจ ไปจนตายหรอก <laughs> เอาอย่างนี้กันเลยนะนะครับอืม ถามว่าทำไม กูจะเห็นว่ามันคือเรื่องของธุรกิจที่บางคนปั่นขึ้นมาเพราะว่าปั่นนะปั่นปั่นขึ้นมาบางอย่างด้วยเหตุผลบางอย่างเช่นพอปั่นเสร็จปุ๊บนะฮะมีขนาดไซซิ่งมีคนรู้จักเยอะนู่นนี่นู่นนั่น ขายกิจการ นะก็คือขายกิจการก็คือบิวพอร์ตเรียบร้อยแล้วพอบิวพอร์ตเสร็จปุ๊บอ่ะเอาไปขายต่อมีคนมามีคนมาอยากมาซื้อต่อมีนักลงทุนอยากทำต่อจบ เอาไปเลยแล้วฉันก็ได้เงินแล้วฉันก็เลิกเป็นต้น <laughs> ส่วนธุรกิจมันจะยั่งยืนต่อไหมอันนั้นไม่ใช่ปัญหาของฉันแล้วแล้วฉันก็ไม่ยุ่งกับมันด้วยนะครับซึ่งมันก็เริ่มเกิดแบบนี้เป็นเป็นเป็นที่เข้าใจได้นะเพราะว่าโลกวันนี้ก็มีแบบนี้เยอะใช่ไหมคือตั้งใจทำขึ้นมาปั่นปั่นเสร็จปุ๊บรอให้บริษัทใหญ่มาซื้อซื้อเสร็จปุ๊บฉันปล่อยมือแล้วนะฉันไม่ยุ่งกับมันแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเออก็ถือว่าขายไปแล้วไงถูกไหมครับอาจจะมีต่อคือไปเป็นผู้บริหารต่ออีกพักนึงเป็นต้นนะครับอ่าแล้วพอถึงจุดนึงปุ๊บก็โอเคงั้นเราออกแล้วนะใช่ไหมฮะก็ให้คนอื่นมาบริหารแทนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะมีบางคนก็อาจจะแบบว่าผันตัวเองไปทำบทบาทอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับนั่นยังไม่นับถึงพวกบรรดาธุรกิจที่เรียกว่าตั้งใจนะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะหวังผลระยะสั้นบางอย่างเช่น เรารู้ว่าตลาดเนี้ยหรือธุรกิจเนี้ยนะครับเป็นกระแสสั้นๆ เพราะฉะนั้นคืออะไรเข้ามาปุ๊บโกยเงินแล้วปิดเลยฮะ เข้ามาโกยเงินแล้วปิดเลยเป็นต้นนะครับ ซึ่งพวกนี้จะเกิดขึ้นกับพวกธุรกิจที่เป็นกระแส คือไม่ต้องการอะไรยั่งยืนนะครับ เห็นนะครับ sense ว่าเอ้ยตอนนี้คนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ sense ว่าคนกำลังต้องการเรื่องนี้อยู่นะครับนะครับ เปิดร้านขายทำโปรโมชั่น คนแห่มาซื้อเสร็จปุ๊บนะฮะทำของเสร็จมีคนมาซื้อเสร็จปุ๊บโอเค จบฉันปิดกิจการเลย ก็ก็ทำอย่างนี้กันมาเยอะ อย่างเช่นพวกไอ้ธุรกิจที่เป็นแบบพวกแบบว่ามีตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็จะมีแบบเนี้ย เปิดสินค้ามาปุ๊บผลิตของเสร็จอ่าเรียกบรรดาพวกตัวแทนก่อนรับของไป พอรับของเสร็จปุ๊บไอ้ต้นต้นต้นน้ำก็ได้เงินแล้วโอเค จบ ไม่ทำต่อ ก็ได้เงินแล้วไง <laughs> ใช่ไหมฮะคนรับของก็รับก็รับภาระกันไปต่อก็รับแบกกันไปไปขายไปปล่อยต่อ มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ คือคือเราต้องพูดอย่างนี้ ผมก็พูดตรงๆนะนะครับผมก็บอกว่า คือมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำธุรกิจเนี่ย จะเป็นประเภทที่แบบว่าคิดว่าธุรกิจจะอยู่ไปทั้งชีวิตนะ <laughs> มันก็มีคนที่ต้องการรวยเร็ว แล้วก็การแล้วมีบางคนก็ต้องการที่จะรวยแบบว่าเออยั่งยืนนะฮะบางคนอาจจะไม่เรียกว่ารวยเลยแบบต้องเรียกว่าฉันอยากจะทำงานนี้ไปเรื่อยๆ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องยอมรับนะว่ามันมีคนที่ฉันคิดแค่ว่าฉันต้องการเงิน ฉันต้องการประสบความสำเร็จระยะสั้น ฉันต้องการได้รายได้เร็วๆ เป็นต้น มันมันก็เหมือนกับไม่ต้องไปไกลเอาแค่เปิด เปิด Facebook Page เปิด YouTube Channel อะไรเงี้ย บางคนคือฉันดังเสร็จปุ๊บ ฉันโกย โกยระยะสั้นเลย คือโกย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 เสร็จปุ๊บ พอจบไม่ทำช่องแล้ว ก็รวยแล้วไง ถูกไหมเออ ก็ ก็คิดอย่างนี้กันได้ ซึ่งถามว่าผิดไหมผมบอก มันไม่ได้เป็นเรื่องผิด มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะแต่ละคนมีความต้องการ มีเป้าหมายของชีวิตไม่เหมือนกัน ถูกไหมฮะ แต่ละคนบางคนทำธุรกิจไม่ใช่เพราะว่าต้องการเงิน แต่เพราะมันคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ บางคนทำเพราะมันรัก อันนั้นก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ มันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนั่นเองเนอะนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะอธิบายกันได้นะว่าแบบว่าเออเฮ้ยไม่ใช่ธุรไม่ใช่ทุกธุรกิจที่ต้องยั่งยืนใช่ไหมครับ อ่าคุณแก่แล้วถ้าอย่างนั้นปุ๊บไอ้บริษัทใหญ่ๆมันจะทำเรื่องไอ้ sustainability ทำไม ก็ต้องบอกอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเพราะบริษัทใหญ่ๆเขามีโจทย์ที่เหมือนเราใช่ไหมโจทย์บริษัทใหญ่ๆเขาจะมีเรื่องของว่าเฮ้ยเขาจะต้องโตต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเขาเป็นบริษัทที่เอาพูดง่ายๆมันมันมันปิดทันทีไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือแล้วก็ยังนึกไม่ออกจะปิดทำไมด้วยนะ <laughs> มันมีผู้ถือหุ้นอยู่ใช่ไหมผู้ถือหุ้นยังให้ทำงานอยู่ผู้ถือหุ้นยังยังต้องการกำไรอยู่เป็นต้น เพราะฉะนั้นบริษัทพวกนี้ก็ต้องก็ต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มัน มันมันอยู่ในแวดวงธุรกิจอะนะฮะโอเคนะครับก็หยิบมาเล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันส่วน นะครับ ใครนะครับจะทำธุรกิจแบบไหนผมบอกว่ามันก็มันก็แล้วแต่เขาอะนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่เขาจะเป็นไปนะครับส่วน เราทำงานให้กับบริษัทแบบไหนอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจเหมือนกันเพราะคุณก็จะรู้อย่างนี้ว่านะครับว่าถ้าการที่เราเป็นพนักงานหรือเป็นหนึ่งหนึ่งในคนที่อยู่ของใช่แหละ ในธุรกิจแบบนั้นใช่ไหมคือถ้าเกิดเราเราอยู่ในเราอยู่ในธุรกิจที่ไม่ได้ต้องการความยั่งยืน เราก็จะรู้ทันทีว่าเออเฮ้ยเราเราต้องทำยังไงนะเราควรทำตัวยังไงเป็นต้น แต่ถ้าเกิดเราธุรกิจที่มันแบบว่าเน้นความยั่งยืน แปลว่ามันก็จะมีวิธีคิดอีกหลายอย่าง เช่นเรื่องของความมั่นคงใช่ไหมฮะเราอาจจะแบบเราจะเป็นแบบบริษัทที่มีความมั่นคงทำงานสามารถทำงานต่อได้เรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทที่แบบตั้งใจจะ exit เร็วๆแปลว่าอะไรเราก็ต้องรู้นะเดี๋ยววันหนึ่งนายเราจะปิดแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็หยิบมาเล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วกันและติดตามกันในตอนหน้านะว่าจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ